มานอน
มินิวันนอน
มันหัวเลยตัน
ได้นอนแหละสองสมาคมอ่ะ
เนี่ย
แต่ตอนแรกเพิ่นว่าขึ้น11 โมงมา
จากโมง
11 โมงพาท่านสวดแล้วอยู่
บาย
ไปนั่ง
ขอหนังไก่ได้ไหม
เออก็จะบอกดีๆเราจะได้แต่ง
อืม
นอนตื่นสายเนาะ
ตุ๊กตังแต่งตุ๊ก
ถ้าเนาะมันจะได้ตื่นสายหน่อยเนาะ
พี่ๆเขา
ออกเที่ยงกับท่านนะครับมื้อนี้
เข้ามาดูเราเพิ่มแล้วมัน
อีหลี โอ้โหแบบ ถูกต้มจนเปื่อย
ไอ้กินจนตาโปเนาะลงไปหาตอนตาโป
แต่ว่ากับเพิ่นก็น่าจะบ่รู้หรือเปล่า หรือจั่งใดก็บ่รู้
พี่ปิ่นไม่มา
พี่ปิ่นไปอยู่บ้านน้องหอย รู้จักไหม
รู้จักไหม
มันขึ้นในห้างนอนอยู่บ่ ห้างนอนอยู่
พี่แน็กก็ไปเหรอ
นอนแล้วเนาะ
นั่น
พี่ไหน
พี่แน็ก
ลูกหากับมิสซีไปเลย
หนูอย่าเป็นหมอลำนะมันลำบาก
พี่โดมก็ไปเหรอ
หนูไปเป็น อันอื่น เป็นอันอื่น อยากเป็นหมอลำไหม
นะ ลำบาก จริงๆหนูก็อยากเป็นนะแต่ว่า
ไม่ลำบากหรอก
รู้ได้ไงว่ามันลำบาก
มันไม่ลำบากหรอก
หนูก็อยากเป็นครู
อ๋อ
สอนภาษาอังกฤษ
เป็นแล้วเป็นครูไม่ลำบากหรอ
ก็ลำบากลำบากกว่า
ลำบากไหม ลำบากกว่าด้วยนะ
หมอลำ
เพราะ
เลี้ยงเด็ก
อืม
เอาไม่เลี้ยงเด็กก็ได้
เช่นเด็ก ตัวอ้วนๆ ใช่ไหมที่มัดผมมา สองข้าง
ถักเปียด้วย
อย่ามาบูลลี่หนูนะ
อืม
ยางสีเขียว ยางรัดผมสีเขียว
ฮะ
บูลลี่แปลว่าอะไร
นินทา นี่ค่ะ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  เขาหนังไก่หน่อยค่ะ
บ่
นิ้วนะคะ
เอาแค่ไหน
นางไกลเหรออ่ะ
ตัวอ้วนๆค่ะ
หลายคน
เกียร์สองค่ะ ยางสีเขียวค่ะ
ขอแขนหน่อย ปาด
คุ้นไหม
ขอหน่อย ขอแขนหน่อย
ขอหนังไก่หน่อย
นี่ไง
ไม่ดึงไม่ออก
ตุ่มใกล้แบบ ไปย่างปูปูไม่ทัน <laughs> เนี่ยแค่กินเหรอ <laughs> แม่เนี่ยว่าเคยกินแบบนี้
ต้มไก่เป็นตัว
ต้ม ต้มแบบไปย่างปูปูอ่ะ
มันไก่ต้มน้ำปลาแหม เป็นแบบ
ต้มไก่สันตะปู
คือไก่ต้มน้ำ
อืมซันจะปูน่ะเคยต้มไปอยู่แต่ว่าต้มกินเองเป็นตัวบ่เคย
อืม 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 กินแบบดำไหม อืม
แค่
แบบเป็นตอนก็มีเด้อยู่ในหม้อ
เขายิ้มกระส่งสายตาหวานหวาน
มันจะเปรี้ยไหมเราเอาไปเปรี้ย ต้องเทน้ำออก
ไม่เปรี้ยว อิ่มละ
มันจะเปลี่ยน
คนเขามาดูเรากินข้าวตั้ง500
อิ่มละ เราไปพูดกับพี่บ้าง
หืม
ไปพูดกับพี่บ้างยังไม่ได้พูดเลย
อ่านคอมเมนต์หน่อย
อ่านคอมเมนต์หน่อยนะคะ
หนูอ่านไม่ทัน
เซเลบอ่านคอมเมนต์ด้วยจ้า
อ่านไม่ทัน
ผมจุ่มอ่ะโอ้ยตายแล้ว
ติดตาม อ่านไม่ทัน
ถ้าหนูสะกด
อ่านไม่ออกว่าเนี่ย
พี่อ่านให้หน่อย
อ่านออกแต่ว่าหนูสะกดอยู่ไม่ทัน
ไหนไม่เอา
อ่านให้หน่อย
อ่านสะกดเร็วๆ พี่น้องอย่าพาพิมพ์
ตอนนี้คุณแม่ยังไม่ เสียค่ะทางได้อยู่ไม่
จะไปไกลปานนั้นเนาะ
ก็มองไม่เห็นอ่ะ
หนูอยู่ป.1เองพี่เพียง
อ๋อเหรอ เอาจริงเหรอ ป้าดปหนึ่งพี่ยังอ่านหนังสือทันออกอยู่เลย
<laughs>
เก่งแต่ว่า การเท่าเห็นหลานตาหนาเนาะแต่งตาหนาเนาะ ผมเก็บเอาไว้
ตาจะลบแต่แป้งตาก็บ่ต้องแป้ง
พี่ยังไม่ได้
ขอลบกัน
ไม่ใส่แต่คอนแทค
โอ้ย มันเยอะกว่าคักอ่ะ
ไม่ได้เอาให้หนูหน่อยสิ
หนูเอาอะไรอ่ะเอาเนื้อหรือเอาหนัง
เอาให้หนูหน่อยอันไหน
เอาเนี้ยไหม
เอาเนื้อ
หนัง
เพราะว่าเนื้อเคี้ยวไม่ได้
เคี้ยวได้
อ๋อ
นี่ไง
นี่ไงหนังเนี่ย
แค่เขายิ้มกระส่งสายตาหวาน
อื
อืมเอาร้องให้ฟังหน่อยดีเพลงเนี้ย
ม
บ่หลนบ่นั่นก็ฮักเขา
เฮ้ย
อืม
เอาไปเพื่อไปฝันโดน แล้วก็ตุกแกไหม
เป็นหยัง ต่อ
คือหัวใจ
อืม
แม่นว่า แบบ เป็นจังได้ละที่นี่
สอนพี่เวียงหน่อย
เขาเปิดโต๊ะตำแหน่งเจ้าของหัวใจ
อืม
สู้ ท้ายก็ได้แต่นั่งห้องให้
เป็นหยัง
น้ำตาไหลเพราะปานฟ้า ห้อง
ป่าหอง
ฝ่าหัว
<laughs> เรื่องอะไรปล่อยป่าหอง
จะเป็นคนแพ้ตั้งแต่ คือเราก็
อืม
จะเป็นคน
เคี้ยวก่อนเดี๋ยวมันอันนี้
รัก ตั้งแต่แบบ
เคี้ยวก่อน อืม นี่สิสมัคร
ได้เป็นคนแพ้ตั้งแต่ว่าท่านบ่ฮัก
ทำท่าด้วย
ได้เป็นคนฮักเป็นได้แค่ในฝัน จบแล้วอวสาน ปล่อยหัวใจแหลกลา ปิดตำนานฮักเขาทางเดียว
เอาอีกทีละ
อยู่ซื่อๆกระดันสื่อมือเอาใจไปหามึงเด้
ไปนอน
เพียงแค่ปลายเล็บเขาก็ยังบ่แลบ่เลี้ยว บ่ต้องโทษไผ ใจมันบ่เฟียว
ถามไผ
บอกเจ้าของคำเดียวว่าจือบ่
ว่า คือเปลี่ยนที่ได้ว่าดีว่ะ เปลี่ยนที่ได้ว่ะ
เปลี่ยนได้จริงๆมันต้องมันจริงๆมันต้อง อย่างเราไปก่อนบ่แม่นเข้ามาเจอบอแต่เปลี่ยนที่ก่อน
อืม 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 จักโมงแล้วจ้ะ 6 โมง
ยังบ่ครึ่ง
ที่
ตอนนี้เป็นเวลา6 โมงนะคะ
นะคะ แล้วพี่อาบน้ำให้
เป็นนัดยืดหยุ่น
พี่ห้องก็มาหอดเลย
อันนั่งเลยกับแต่งหน้า ใช่ไหม
หืม
อาบน้ำ
ใช่ไม่ อาบบึดเดียว
อันนี้
หน้าก็จะออกนะคะ
ก็แต่งใหม่
อ๋อก็ลบหน้าแต่งใหม่ไง
พี่จานมาแต่งให้นี่ไง หนูเจาะหูเหรอ
โนค่ะ
หนูลืมหนูเอาติดเฉยๆอุ้ยดีอ่ะเนียนมาก
ติดค่ะ
ยาวออกนะ
ติ๊กเกอร์ติดหัว
อ๋อดีอ่ะหนูต้องเจาะจริงแล้วมั้ง
นี่เนาะ
ทำไมไม่เจาะตั้งแต่ตอนปิดเทอมล่ะ
ไม่กล้าเจาะ
ก็เจาะเลยตับ ก็เสร็จแล้ว ฮะ ไม่ไหว
จริงๆหนูบอกว่าแม่ว่าพาไปเจาะหน่อยแม่ก็ไม่พาแม่ไม่มีเวลาว่างหนูปิดเทอมแต่แม่ไม่ปิด
อืม
เอาแม่ไม่ได้เรียนเนาะ
เสาร์อาทิตย์ไง
เสาร์อาทิตย์หนูก็ไปบ้านพ่อแต่ว่า วันนี้วันอะไรอาทิตย์หนูไม่ได้ไปบ้านพ่อ
เอ้าทำไมไม่ไปอ่ะ
เพราะ
พ่อเกี่ยวยาอีก2-3 อาทิตย์ถึงจะมาฮับเด้อค่ะ
อ๋อ
พ่อเกี่ยวหญ้า
อย่าฮะใช่พ่อไถนาพ่อ
คิดหอดพ่อป่ะนี่ หึ
บ่คิดฮอดสัก2-3 มื้อมันก็บ่ ตุยเย่ดอก
อืม อดเอาติ
อดเอา
ขนมดูนี่เงิน
อึมแล้ว
มันน่ารักเนาะ
อืม
เนี่ยมันน่ารักอ่ะ
มือแบบปุ้งๆมาก
ดูสิ ดูสิ โอ้ มันไม่มีข้อตรงนี้เนาะ
อยากนอนได้ไหม
หยุด แม่ดูไลฟ์สดอยู่ปะเนี่ยถึงว่ากินเงียบเงียบ
เรื่องจะไปล้างหน้าละ
คุณแม่ดูไลฟ์สดหรือเปล่า ถ้าดูจะบอกค่ะกลับบ้านไปมันต้องกินข้าว
อืม
ถ้าแม่ไม่ดูล่ะ
กลับบ้านไปก็ต่อค่ะ
โอ้โห
รออะไร
ไอ้ บอกแม่
เต้นให้พี่ป้อมดูหน่อยไหม มันเต้นให้อันเพิ่นเบิ่งได้ไหม
ได้เอ้ยอ่ะ
ได้เอ้ยเฮ็ดจั่งใด
ได้เอ้ย พอแต่แนมและเห็นแก้มแป้นแหวน
อืม
เต้นเวอร์
หนูต่อได้สองท่าแล้วเนาะ แล้ววันนี้พี่อุ่มต่อให้อีกนิดนึง
โอเค
สาธุเด้อล่ะ
สาธุเด้อเด้
สาธุเด้อ ให้เธอยังมันทันมีไผขอให้จงไว้ได้เด้อหัวใจ
หยัง
ได้เท่านี้แล้ว
บ่ได้ต่อ อ๋อ ติดเอาตินี่
ละ
อ
แม่น
ลอืงได้ต่อแต่ว่าเต้นบ่ได้ต่อ
ม ลองเบิ่ง ลองเบิ่ง
ท่อนไหน
ก็สาธุเด้อนะ
สาธุเด้อขอให้เธอยังบ่ทันมีไผขอให้จงไว้ได้เด้อหัวใจ
ตอน
จงไว้ได้น้อยได้บ่น้อ สาธุเด้อขอให้เธอยังบ่ทันมีไผขอให้จงไว้ได้เด้อหัวใจจงไว้แน่ชิดหน่อยได้บ่น้อ
สาธุเด้อมันเอาหันแล้วลูก มักน้องบ่
มักน้องบ่
อืมตำบักหุ่ง
สิได้บ่น้อ
กินเลยบ่
โทรศัพท์พี่เวียงร้อนมากเลย
โอ๊ย
ขอตั้งหน่อยนะคะเนี่ย
ตำหลายโพดแม่
แล้วกินตูดไหม
เอาไว้นี่ล่ะลูก
ไม่อยากกิน
มีผู้กินบ่ตำบักหุ่งกินได้ ไม่กินตำบักหุ่งบ่ อืม เฮ้ย บ่
เอาพอเถอะค่ะ
ยืนลงเถอะไม่จะเย็นนิ่มละ ก็ไปบุ้มนั่นน่ะ
เดี๋ยวขอไปตั้งกล้องก่อนนะคะ ตั้งกล้องตรงอื่น
ตั้งไหน เอ้า อันนั้น
พี่เวียงไม่ไลฟ์แล้วหรอ
เอากระเต็นถาตัวเนาะ
พี่เวียงกินค่ะ ตรงนี้
เต้นเลย
สายเอ้ยพอแต่น้ำได้เห็นแก้วแป้นแหวน
ผมหุ่งอ่ะ
คนงามเอ้ย เอาใหม่ สาย
ไงแม่แม่
สายเอ้ยพอแต่แนมไหลเห็นแก้วเป็นแหวน
ตำบักหุ่ง เผ็ดจังเลย
อกคนงามเอ๋ย
จ้าเหรอ
อยากมีแฟนคือจังไงค่ะขอบคุณค่ะที่ให้ดอกกุหลาบ
อ่า
เฮ้ยได้ดอก กุหลาบด้วย
thank you นะคะ
เดี๋ยว
ห้าห้า thank you นะคะห้าห้า
วัน
thank you
ตั้งเป้าไว้มันคือน้องพรบ่ ถาม
เออ ฟังลูกว่าเด้
ออกลูกแล้ว
ตาฮักเลือ
เลี้ยงลูกเป็น
การแจ้งเตือนหนึ่ง
มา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 
ลูกกับแต่แม่ฮักคือเด้
รายการ
นั่งเลี้ยงลูกเป็นบ่ นู่นน่ะขนมขนมกินลูกชิ้นไหม
เนาะ
จะกินขนมไหม
ไม่
เอาบ่
เดี๋ยวขอพี่เวียงก่อน สายเอ๋ยพอแต่แนมไม่เห็นแก้มเป็น
แม่เอาโทรศัพท์จากผีเลี้ยงบ้านเลยไหม โอ้เรามาเดียวตายแท้
พี่อู๋ทำอะไรคะ
เอาของค่ะอ้าว
เยี่ยมยอดค่ะ
อ้วนรู้เขาไปหมดยังนะเอาออกจากที่เรียน เหลือกี่คน
ไม่รู้ค่ะ
ว่ามันกะละแม
ดูตรงไหนอะพี่
นี่ไง
424ค่ะ เพิ่มนะคะ ได้เอ๋ยเดี๋ยวอีกสักหน่อยเราจะขึ้นไป บนบ้าน ใช่ไหม ไปด้วยได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
ขนตาพี่เวียงออกนะคะ
มา จบไลฟ์แค่นี้เนาะ
ดูขนตาพี่เวียงก่อนค่ะ
เดี๋ยวไปของ บ๊ายบาย
นี่ค่ะนี่ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เอาของค่ะ